สวัสดีค่ะน้องมิริน พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พ่อเตรียมเรื่อง บ้านต้นไม้กับคุณนกนักดนตรี เรื่องราวจะต่อกันกับบ้านต้นไม้ในวันที่ฝนตกนะคะ เพราะว่าบ้านต้นไม้ในวันที่ฝนตกเนี่ยเป็นฝนตกในช่วงกลางวันนะคะ ส่วนบ้านต้นไม้กับคุณนกนักดนตรีเนี่ยจะเป็นฝนตกในช่วงกลางคืน ซึ่งมีพายุเข้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปดูไปชมกันเลยค่ะ เรื่องบ้านต้นไม้กับคุณนกนักดนตรี เรื่องโดยบูชิกะ เอซึโกะ ภาพซุเอซากิ ชิเงคิ แปลโดย พัฒน์อ่อนพิพัฒน์กุล บ้านต้นไม้ถูกพายุพัดกระหน่ำใส่ พอตกเย็นทั้งลมและฝนก็ยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ คุณลุงตุ่นผู้ดูแลบ้านต้นไม้เดินสำรวจว่ามีช่องโหว่ตรงไหนที่ลมจะพัดเข้ามาได้บ้าง มีรอยรั่วที่น้ำฝนหยดลงมาบ้างหรือเปล่า เมื่อตรวจดูจนทั่วทุกซอกทุกมุมแล้ว ก็ได้ยินเสียงเคาะประตูดัง แข่งกับเสียงฝนและพายุ มีอะไรหรือเปล่า ใครมากันนะ คุณลุงตุ่นวิ่งไปเปิดประตู โอ้ เหล่านกนักเดินทางทั้งสิบตัว พุ่งเข้ามาในบ้านต้นไม้พร้อมกับสายฝนและลมแรง พวกเขาล้มลุกคลุกคลานเข้ามา แถมตัวเปียกชุ่ม เฮ้อ ก็ยังชั่วหน่อย ขอบคุณมากครับ เข้ามาใช้ห้องน้ำได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเช็ดน้ำตรงนี้เอง เมื่อคุณลุงตุ่นวิ่งวุ่นดูแลแขก คุณลิงซึ่งเป็นช่างก็ออกมาบอกว่า มาใช้ห้องน้ำในห้องผมด้วยก็ได้นะครับ ส่วนคุณพยาบาลกระต่ายหอบผ้าเช็ดตัวมาให้ แล้วก็บอกว่า เช็ดตัวให้แห้งนะคะ เดี๋ยวจะเป็นหวัด มากินซุปร้อนๆกันได้เลยครับ คุณพ่อครัวกระรอกเชิญคุณนกทั้งหลาย มาที่ร้านอาหารวอลนัท ว่าแต่ข้าวของชิ้นใหญ่ๆที่ถือมานี่ คืออะไรเหรอครับ เครื่องดนตรีสินะ คุณหมาจิ้งจอกนักดนตรีพูด ขอโทษที่แนะนำตัวช้าไปหน่อยนะครับ พวกเราคือวงดนตรีนกนักเดินทางที่อพยพมาจากดินแดนทางทิศเหนือ อยู่ระหว่างจะเดินทางไปทำการแสดงตามที่ต่างๆอยู่ครับ เมื่อคุณหัวหน้าวงพูดแนะนำตัวจบ เหล่าสมาชิกในวงก็โค้งคำนับพร้อมกัน ยินดีต้อนรับครับ
ยินดีต้อนรับครับ
คุณพ่อครัวกระรอกทำอาหารอย่างกระตือรือร้น สมาชิกในบ้านต้นไม้ช่วยงานกันแข็งขัน ขอซุปถั่วตรงนี้ด้วยครับ ได้เลยจ้า ขอเห็ดอบหม้อดินที่โต๊ะนี้อีกสามชามด้วยนะ เอ๊ะ สตูนี่ของใครนะ ขอบคุณสำหรับอาหารที่ตั้งใจปรุงอย่างดี อร่อยมากเลยครับ พวกเราเองก็มีสิ่งที่ตั้งใจจะมอบให้เช่นกันนะครับ เหล่าคุณนกนักดนตรีรวมตัวกันกระซิบกระซาบอะไรบางอย่าง ทุกท่านครับ ผมขอรบกวนทุกท่านให้เข้าไปรอในห้องของตัวเองสักครู่ จนกว่าจะได้ยินเสียงสัญญาณจากพวกเรา แล้วค่อยออกมาได้ไหมครับ คุณนกหัวหน้าวงดนตรีพูด ที่ด้านนอกมีฝนฟ้าคะนอง พายุโหมกระหน่ำ คุณหมาจิ้งจอกนักดนตรีที่อยู่ชั้นหนึ่ง นั่งเป็นเพื่อนอยู่ใกล้ๆคุณนกฮูกและคุณกระรอกบินที่กำลังหวาดกลัว จะมีอะไรเกิดขึ้นนะ อยากรู้เร็วๆจังเลย ทันใดนั้นเอง ก็มีเสียงไวโอลินลอยมา โอ้ คุณนกส่งสัญญาณเรียกแล้ว เมื่อสมาชิกในบ้านต้นไม้วิ่งมาดูก็ต้องตกตะลึง โอ้ ร้านอาหารวอลนัทกลายเป็นเวทีแสดงดนตรีวอลนัทไปแล้ว แสงไฟสาดส่องไปที่เวที นักดนตรีและนักร้องยืนเรียงกันอย่างสง่างาม เชลโล วิโอลา ไวโอลิน เริ่มบรรเลง เป็นดนตรีเพราะๆ เสียงเพลงของเหล่านักร้องประสานเสียงก็ช่างไพเราะ เพลงที่สอง เพลงที่สามบรรเลงตามมา เหล่าสมาชิกบ้านต้นไม้ฟังเพลงอย่างเพลิดเพลิน และตบมือไปตามจังหวะโดยไม่รู้ตัว อืม ทนไม่ไหวแล้ว คุณหมาจิ้งจอกลุกพรวดไปร่วมวง แล้วลูกนกปีกลายสก๊อตก็กลายเป็นนักร้องเสียงโซปราโน คุณกระต่ายก็ออกมาโชว์เสียงเมโซโซปราโนด้วย ส่วนคุณกบ นักร้องเสียงเทเนอร์ วันนี้เสียงแหบนิดหน่อยเพราะเป็นหวัด คุณกระรอกบินกับคุณนกฮูกร้องด้วยเสียงบาริโทน แล้วทั้งหมดก็ร้องเพลงประสานเสียงด้วยกัน พายุสงบแล้ว คุณนกนักดนตรีพากันออกเดินทางก่อนฟ้าสว่าง มุ่งหน้าไปยังทะเลสาบกว้างใหญ่ทางทิศเหนือ ลาก่อน ลาก่อน แล้วเจอกันใหม่นะ สวัสดีครับอบอบ เมื่อคืนสนุกมากเลยนะครับ คุณกบพูดขึ้นเมื่อออกมาช่วยกันทำความสะอาด เราน่าจะจัดงานแบบนี้กันอีกบ้างนะครับ คุณลิงพูด นั่นนะสิ คุณลุงตุ่นหยุดกวาดใบไม้ แล้วแหงนหน้ามองบนท้องฟ้า ขอบคุณนะครับ คุณนกนักดนตรี ที่มอบของขวัญล้ำค่าให้บ้านต้นไม้แห่งนี้ เป็นไงคะ แม่ฝนตกข้างนอกนี่น่ากลัว แต่พอข้างในเนี่ยได้กินอาหารร้อนๆอุ่นๆ แล้วก็ได้ฟังเพลงจากคณะคุณนกนักดนตรีเนี่ย รู้สึกมันมีความสุขมากเลยนะคะ เสียงข้างนอกที่เป็นเสียงฝนตกพายุเข้า พออยู่ข้างในแล้วก็ได้ฟังเพลง รู้สึกอบอุ่นแล้วก็ปลอดภัยมากเลยนะคะ เป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ เอาละค่ะ หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่เล่มหน้านะคะ จะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามนะคะ เราก็คงยังต้องอยู่ในจักรวาลของบ้านต้นไม้ไปอีกหลายเล่มนะคะ วันนี้พ่อคงต้องขอลาไปก่อนรักน้องมิรินเสมอนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย